กราบสวัสดีครับ ครับผมมือนี่ก็จะไปตีสะโดครับผม คุณครับมันสวบมือเช้าเนี่ยครับผมเอากระบือไปอันว่านะครับผมผูกพุ่นเอาไปผูกพุ่นนักปูครับ แต่ว่ามาย่ำใดมันจะเขาเลยผูกครับผม
นี่นะครับ
นี่ยังนะคืองายทองมางางอยู่บาดนี่
งาง เดี๋ยวพี่มางางครับจังหวะ จะเอาขึ้นต้มกันเลย
เอา อือ อือ ว้ายมันก็กลัวมันก็ประเทืองห้องคนแล้วครับบาดนี้
ยัง ยังยังยัง
ยัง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  เอาว่าอีหลีบ่ครับนะ
แม่ครับผม
ว่าจะมาตีสะโดยังไงนะไม่รายการเลยครับผมว่าก็ว่าจะกระหามไปแล้วครับจ้ะ โอ้มันมาน้ำลอกกูบ้าของเฮียนี่บ่ ถือมาอย่างไหนมันก็เอาโลดเดี๋ยวนี้
เอาก่อน
อืมคำว่าหาปูหาปลานี่ อ้าวผมเอามีที่ที่ที่ตักมาอยู่เด้มือนี่
นี่ดังมาอยู่เนาะ
ครับ อากองเขื่อนนิดๆน้อยๆขอโทษขออภัยเด้อ
เออ
อืมพวกชาวประชาทั้งหลายเมืองไทยเฮา
เบิ่งดู
ทางเพื่อนบ้านพร้อม
แม่นครับผม
อาจจะมีผิดพลาดยังก็ขอโทษขออภัยไปนะที่นี่ โอ้อยากเบิ่งเลยครับเพื่อนบ้าน เอฟ ซี ว่าเอาไปเบิ่งยังจังด้วยเอาบาทนี่
นี่ครับตัวมัน
เอาละครับ เอฟ ซี สองโอ้ยมันคือมืดว่ามัน
เห็นบ่ สองซองลงไปครับ
บึ้งตื่นเสียมถึงเนาะบาทนี่
เอาสองซองลงไปเลยบ่โอ้ยบ่เห็น
โอ้บ่ได้ครับผมเดี๋ยวขึ้นเรื่องไปเลยเอา
บ่เห็นครับเดี๋ยวเฮาหยะยัง
เอาหมองเก้าครับ โอ้ผมเป็นเรื่องลิ้นเลยครับ โอ้ตะขาติดอัน อันนี้ให้นี่หมานขนาดเนาะครับเนาะโอ้ย เฮียครับหมานจริงๆเลยของเฮียนี่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องผมได้ก็น่าก็ไม่ได้ตีนะเฮียแม่หมานเลยนั่นน่ะดูดีเต็มๆอืมเดี๋ยวโซเดี๋ยวโชว์หน่อยเดี๋ยวโชว์หน่อย เดี๋ยวโชว์หน่อย โอ้ยังไม่ได้ลงมือเลยนะเนี่ย
แม่นครับผม
โอ้โหของแท้เลยนะเนี่ย
นั่นไง
โอ้ นั่นปู้ยคอข้างข้างไรข้างไร ข้างไรบ่น่ะ
ข้างใดนี่ครับ
โอ้ข้างสะโดเลยครับนี่
ข้างเออข้างไล่ไล่แน่
โอ้ข้างสะโดผมพ่อนี่
ไล่แน่บ่ไล่แน่ครับผมกำลังไล่กำลังไล่
โอ้ครับ
กำลังไล่งามตัวนี้ใหญ่กว่าเก่าเนาะค้รับเนาะ
โอ ใหญ่ครับผม
ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวแรกย้อนคลิปเบิ่งได้ครับผม ตัวแรกจันนะครับตัวนี้ใหญ่กว่าเก่าครับ
โอ้เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเรื่องๆนะครับเห็นชัดเจนครับผมไป โอ้ครูบาเห็นแล้วครับ โอ้ ครูบานำผ้ามาเมียนเลยเพิ่นว่าหมานขนาด ครับผมใช่ครับโอ้ตนมันครับผมท่อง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  โอ้